ดีกรีแชมป์ เวทีมวยมาตรฐานครับวันนี้มาดูน้องชายครับ มาดูน้องชายนี่น้องชายน้องชายครับ คู่ต่อไปก็จะเป็นสกาวเพชรกับเพชรทักษิณสจรุวันนะครับ มียอดมีทุนการศึกษาแดงมาเลยนะครับ แดงนี่ ทีมงานจากอำเภอปากช่องครับนครราชสีมาครับ ส่วนน้ำเงินนี่เจ้าถิ่นครับน้ำเกลี้ยงครับน้องชายของเพชรรุ่งเรืองครับ โอ้ซ้อมค่ายคุณภาพครับนี่ซ้อมอยู่สจรุวันครับ มาดูว่าจะเก่งเหมือนพี่ชายหรือเปล่า ทางด้านของ เพชรภาคภูมิครับ โอ้ยตัวเล็กกว่าครับแต่นี่ตัวเล็กกว่าครับ มายังถือว่ามี หลากหลายคู่มวยดุเดือดเลยครับโอ้ยอยู่ครับ โอ้ยอัดลำตัวเอา มานี่ครับ ทางด้านของยอดเหล็กเพชรครับโอ้สไตล์นี่ถือว่า คล้ายๆกับไอ้เจ้ายอดเหล็กเพชรครับ มาดูยอดเหล็กเพชรรุ่นเล็กครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์ใหม่ครับ แต่ ก็หน้าแกออกตีตีครับประเภทตาไม่ดีเราเต้นครับนี่ครับ ส่วนน้ำเงินนี่ดูครับเขา มีศอกไม่ศอกครับ อ้าวหมดยกที่หนึ่งครับคู่ต่อไปจะเป็นสกาวเพชร กับเพชรทักษิณนะครับส่งยอดเลยนะครับ แล้วก็คู่สี่จะเป็นพระจันทร์ฉายกับ น้องพลอยครับ ส่วนคู่ห้าคู่หกอ้าวพี่แขก พี่แขกครับอัปเดตนะคู่ห้าคู่หกครับ แล้วก็ต้องแจ้งย้ำเลยนะครับหลายท่าน ที่ติดตามทางสื่อโซเชียลนะครับ รายการนี้ก็ ประโคมข่าวช่วงประมาณสัก สองวันที่ผ่านมาครับ ทีมที่ปรึกษาครับ ผู้กองวุฒิอุบลครับ ส่งในกลุ่มไลน์โอ้แฟนหมัดแฟนมวยในน้ำลายสอครับ เห็นใบรายการแล้วน้ำลายสอครับเดี๋ยวจะแจ้งคู่มวยสิบเจ็ดคู่ชั่งน้ำหนักทั้งสิบเจ็ดคู่เลยครับ ใหญ่กว่านี้ไม่มีเลยครับ ยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่มีเลยครับค่าบัตรหนึ่งร้อยครับยี่สิบสี่กันยาที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางมัดคลองตันนะครับ มาดูยกสองเลยครับ พี่แขกครับพี่แขกปากช่องครับ รันคู่มวยอีกรอบหนึ่งครับ ทีมงานของอาจารย์เด้งดำนะครับ มากระซิบบอกว่า กัปตันทีมนี่พร้อมนะครับ มาดูยกสองครับ นี่ยอดเหล็กเพชรนี่ครับน้ำเงินนี่เพชรภาคภูมิ อยู่ที่แผนการชกครับ เล็กใหญ่นี่ไม่ใช่ปัญหาครับมวยไทย ยุคนี้พศนี้ครับ ใครที่ติดตามทางหน้าตู้หน้าทีจอทีวีก็คงได้เห็นครับ โดยเฉพาะวันลุมพินีครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ โอ้ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่จะชนะเสมอไปครับ เออเดี๋ยวต้องดูครับ โชว์คืนโชว์คืนมาดูตัวกับฟ้าสั่งอีกรอบหนึ่งโชว์คืนมาดูตัวฟ้าสั่งอีกรอบหนึ่ง ยกสองครับ ยกสอง โอ้ยเอา เสียบเอาเพชรภาคภูมิน้องชายเพชรรุ่งเรืองครับ วันนี้มีซีอุย ในยกสองเลยครับ หมดยกสองครับ นี่ครับจากปากช่องครับ มุมแดงน้ำเงินนี่จาก เกรียงศรีสะเกษครับ กางเก สีส้มนี่หลายท่านก็คงจะคุ้นๆนะครับมนุษย์กินคนครับนี่คือซีอุยครับยอดเทรนเนอร์ ค่ายมวยสจรินวันครับ ยี่สิบสี่กันยายนนี่ขอขออนุญาตประชาสัมพันธ์เจ็ดแปดคู่เอกนะครับค่าชมหนึ่งร้อยครับ เพชรน้ำทิพย์ชูทางด่วนร้อยหนึ่งปอนด์เจอจงอางดำสิงห์มาวินนะครับ แล้วก็หยกเพชรลูกนเรศวรร้อยเจ็ดเจอวุฒิสองจุดนิมิต ธนูเงินเจี๊ยบรามอินทราเจอรักผู้หลวงเดชเพชรสีทองร้อยสองปอนด์นะครับ แล้วก็สิงห์ดำหินทางด่วนนะครับเจอสกลทัชโชติบางแสนร้อยสิบ แล้วก็แหลมโพสิทธิ์คุณพ่อศักดิ์ต่อสองปอนด์นะครับร้อยสิบกับร้อยสิบสองเจอพันเทพสอสมหมายนะครับหรือว่าสอสุดประเสริฐแล้วก็ด่วนหนึ่งชูทางด่วนนี่ช่างหกสิบสี่เจอแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลสุดหล่อสจโต้งปราจีนครับเจอโกโก้มรัตนบัณฑิต แล้วก็เพชรมงคลสิงห์กีฬาห้วยต้มเจอเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์ร้อยเดียวครับ นี่ที่ปรึกษาคู่มวยครับผู้กองคุณอุบลบอกว่าเก็บร้อยเดียวครับ แจ้งให้แฟนหมัดแฟนมวยเน้นๆนะครับที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บางรักคลองดำวัดพิบูลนะครับโอ้รายการใหญ่ รายการบิ๊กครับแต่ว่าเก็บแค่ หนึ่งร้อยครับ มาดูยกสามคู่ที่ห้ายกครับ แดงนี่ปากช่อง ประตูสู่ภาคอีสานนะครับนครราชสีมา น้ำเงินนี่ศรีสะเกษครับ ดูครับ ดูครับ ยอดเพชร แดง น้ำเงินนี่เพชรภาคภูมิ โอ้ยดูครับล็อกแล้วล็อกแล้วครับ เอา มวยหมัดมวยหมัดต้องลงทุนครับโอ้ยน้ำเงินนี่มวยเข่า การสำราญโสธรพิทักษ์สกุลครับ ทำหน้าที่ บนเวที วันนี้ต้อง ต้องลงทุนครับ หมดอันสามครับ โอ้ เส้นทางยังอีกยาวไกลครับนี่ครับ เสียก้าพ่อเมืองเพชรครับติวเข้มเลยครับ ค่าย ลูกเมืองเพชรศิษย์อาจารย์ใหม่นี่ช่วงหลังๆเขาจะ ทำมวยส่ง วัน Lumpinee ครับ ประเภททับมวยหมัดครับ ตอนนี้สกาวเพชรแจ้งมาที่ หกพันห้าร้อย นะครับ ทีมงานเสียแชมป์ ทีมงานเสียแชมป์ครับรับทราบครับคู่ต่อไปครับ เรามีจากปากช่อง ทีมงานใหญ่ครับทีมงานลูกเมืองเพชรศิษย์อาจารย์ไหม เสียแขกปากช่อง น้ำเงินนี่ก็ ไทยมาตรฐานครับทีมงานสจรุวัน สีปุยครับมนุษย์ลิงคนครับสตาฟเทรนเนอร์ขอบคุณท่านปรินทิลาครับท่านนายกจากตำบลพรานขอบคุณ ท่านรองอินทรัตน์จำนงนะครับ สอง ผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลพรานอำเภอขุนหาญครับวันนี้มาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจ ทีมงานอาจารย์ไหมครับ มาดูยกสี่ครับ ยกสี่ครับ ดูครับ ไทยลูกเมืองเพชรศิษย์อาจารย์ไหมในประเภทเน้นมวยหมัดครับ ดูว่าจะหาจุดเปลี่ยนได้หรือเปล่าครับ มวยหมัดต้องมีต้อง นับต้องนับครับ สู้กับมวยเข่าครับ เพชรภาคภูมิสูงยาวเออรวบลำตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ผลหรือเปล่าได้ผลหรือเปล่าครับรวบลำตัวรวบลำตัวเอาเอามีสาวหมัดมีสาวหมัดครับ เจ้าเด่นเพชร โอ้โห สวมวิญญาณเสกสรรครับ สวมวิญญาณเสกสรร ยกสี่ครับ ได้ลุ้นได้เสียวครับ โอ้ยมีบวกมีบวกมีบวกครับ เพชรภาคภูมิโอ้โหล็อก เอา ลูกนี้ถือว่าแก้ทางมวยหมัดได้ดีเลยครับเพชรภาคภูมิ เสียงเสียแดงผู้ใหญ่ เสงี่ยม ยกสี่ ยกสี่ครับโอ้โห หมดกันสี่ครับ โอ้ หมด สี่ครับ อีกยกเดียวครับมา เอาละครับ ทีมงาน เสียกล้าลูกเมืองเพชรครับทางฝั่งปากช่องครับ เกงแดง ส่วนน้ำเงินนี่ก็ สายแข็งจาก นักเรียนศรีสะเกษครับ แล้วก็แจ้งมาแล้ว หกพันห้าร้อย นะครับทางด้านของสตาร์เพชร ทีมงานเพชรทักษิณครับ มีไหมครับเพชรทักษิณ คู่ห้าเนี่ยจะเป็นเพชรตาลสุขกับเก้ามงคลเลยครับ ส่วนคู่หก ก็จะเป็นโชกุน ฟ้าแสงสิทธิ์ไผ่สีทองนะครับ เป็นคู่พิธีเปิดนะครับคู่ที่ห้า เอ่อครูราชันครับที่ประชาสัมพันธ์เลยครับครูราชัน ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย อ้าว ดูดูครับ เพชรไทย เพชรภาคภูมิเป็นน้ำเงิน แดงมียอดเมืองเพชร ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย ขยับยกลำตัวครับโดนล็อกโดนล็อก เป็นภาคภูมิ มวยเข่าครับ ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย
เงิน เงิน
สู้